สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเหม
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ปีใหม่
ครับ
สองห้าหกเก้าแล้ว
อ่า
เล้าใจก่อนเลย
ต้นปีต้นเดือน
หวดก่อนเลยนะครับปีนี้บอกได้เลยนะใครยังไม่เคยติดตามช่องรถบรรทุกสวยๆหรือเติมมอเตอร์คาร์เนี่ยรีบเลยนะ
รีบ รีบเลย รีบรีบ
ปีนี้
น่าจะมีของดีๆ
ปี ปีนี้ตั้งใจว่าเราจะพังวงการนะ
น่าจะมีของดีๆให้
นะครับ ปีนี้เราจะ ขายถูกแบบจนท่านต้องสงสัยว่า ยังไงอยู่
อืม
นะครับแต่เราก็ที่เราขายได้เนี่ยเรารถเราเยอะมากนะ
ครับ
เราเราซื้อหนักมากปีนี้นะครับแล้วก็ อยากจะขายราคาที่แบบว่า เขาเรียกอะไรกำไรไม่เยอะขายแทบจะขายส่งแล้วกำไรไม่เยอะให้พี่ๆได้ใช้กันไปเลยนะครับ
อ่า
คุณภาพเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ
ขับส่งเหมือนเดิม
ขับส่งเหมือนเดิมดูแลเหมือนเดิมอ่ะมาคุณหมีหกล้อ
Hino
Hino ปีสี่เก้า
อ่า สี่เก้า
คันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดแรงนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู สี่เมตรสามสิบมั่งคันนี้
อ่า ใช่ครับ
ดูโทสามสี่ศูนย์นะครับ สมอทองอ่ะ เป็นดูโทสมอทองครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อย ร้อยยี่สิบเอ็ดแรงเทอร์โบนะถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับคันนี้นะครับ น่าจะยังเป็นปั๊มสายอยู่ นะครับนี่เห็นไหมโอ้โหนี่ถ้าเห็นเหลืองๆนี่ใช่เลยนะของเขาเลย
อ่ะ
นะ
W W เลยนะ เรียกว่า W ศูนย์สี่นะ
ศูนย์สี่นะ นี่นี่นี่ของเขาเลยนะเหลืองๆเนี่ย นะครับแป๊บเหลืองทองทองนะครับฝาทองทองแบบนี้นะครับนี่เทอร์โบนะ นี่นะครับ
อินเตอร์เนาะ
อินเตอร์
ยางดีนะครับ คัสซีสวย
ขับดีด้วยนะคนขับแจ้งว่าขับใช้ได้เลยนะ กระบะเป็นกระบะไม้นะครับ กระบะไม้คาโก้นะครับ นี่
ปูเหล็กนะ
ไม้คาโก้
ปูเหล็กเรียบร้อย
เหล็กลายเรียบร้อยนะครับ
อ่า เหล็กลายเรียบร้อยยางดีหกเส้นนะครับ กระบะยาวสี่เมตรสามสิบนะ
ก่อนพี่ๆจะปามาดมันว่ารถ
กว้างๆเนี่ยเอาไปเลยอ่ะสองเมตรสิบอ่ะ
สำหรับพี่ที่จะปามาดมันว่าเอ้ยโอ้โหทำไมรถมันดูยังไงยังไงวะ ผมเปิดราคาก่อนเลยจะได้ไม่ต้อง ไอ้นี่กันนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทอะ
เท่าสี่ล้อเลยอ่ะ
นะครับ เอาไม่รู้ว่าผมขายเท่านี้นะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท แล้วก็ปีใหม่มานี่นะเราก็ขอสงวนสิทธิ์ในการต่อราคาเหมือนกันนะนะพูดตรงๆนะ
ครับ
ปีนี้เปิดถูกเลยพี่ๆต่อได้นิดหน่อยนะครับแต่ปีนี้เปิดราคาดุจริงๆนะครับเปิดราคาแบบดุเลยนะครับนี่รถยังไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวขอเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับเอามาถ่ายก่อนพวงมาลัย power นะ
ล้างสีล้างเครื่องมา
power นะรถห้างนะ ดิฉันจะบอกว่าโหอะไรวะสองแสนกว่าบาทนี่รถห้างนะพี่ๆคัสซีคัสเซอร์สวยกิฟเลยนะ
ใช่ครับ เทอร์โบ ดับเบิลยู ศูนย์สี่
คัสซีคัสเซอร์สวยกิฟเลยนะเครื่องดี power แอร์มี นะครับแอร์เออมีมีเปล่าวะ เหมือนจะมีนะ
ยังไม่ เดี๋ยวลองไล่ดูเดี๋ยวเราไล่ระบบเอาเพิ่งล้างสีเฉยๆเนี่ย
แอร์มีแอร์มีนะครับนี่เป็นไง
เนี่ยล้างสีแล้วก็รีบมาถ่ายเลย
เอาไปสองห้าห้านะพี่พี่ สองแสนห้าหมื่นห้าพันนะ เดี๋ยวให้ดูภายใน
บอกก็ยังไม่เก็บ เพราะว่าเราล้างสีเอง
อ่า ยังไม่ทำอะไรเลยพี่ๆนี่ผมผมผมลุยให้ก่อนเลยผมอยากขายอะลองดูก่อนเลย
เปิดงานมา <laughs> ร้านร้านบอกก็ยังไม่มา
นะครับเผื่อมีท่านใดหาหาอยู่นะครับหกล้อสองแสนกว่าบาทผมเห็นโทรหาผมทุกวันแหละนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามีคันนี้อยู่นะครับไหนๆหาเจอแล้วเอามาล้างขายให้เลยแล้วกันนะครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันราคานี้โหพี่ ซื้อไปใช้ได้เลยนะรถประกอบซื้อไม่ได้นะราคานี้ถ้าดีไม่ดีอ่ะ นี่ได้รถห้างนะปีสี่เก้านะหมี
โอ้ ใช่
เทอร์โบนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดแรง
แล้วยืดแรงเทอร์โบ
รหัสนี้แน่นอนเลยอึดทน
โอ้ไม่พังหรอกเครื่องพวกนี้วิ่งดีเลยฮะนะครับ พี่ๆลองดูนะเผื่อชอบกันนะคันนี้ผมก็ไปซื้อจากชัยภูมิมานะ
ปกติ
นี่ยูโรทูเนี่ยไปซื้อจากชัยภูมิมาเนี่ยหัวเหอก็เดิมดีด้วยนะ นะครับหัวเหอก็เดิมดีด้วยนะรถก็ทรงเซิงดีด้วยนะเบรกเบิกหม้อลงหม้อลมทำมาแล้ว
จะไปต่อ
ยางพอได้
จะไปต่อดัมต่ออะไรได้เนี่ย
เออแล้วแต่แล้วแต่อยากเอาไปทำอะไรแต่ทำอ่ะ
นะครับ
ขายอะไรนะหมี
สองแสนห้าหมื่นห้าพัน
โหโคตรถูกเลยพี่ ลองดูนะพี่ชอบสนใจรีบโทรนะ
ครับ
ช้าหมดอดนะจ๊ะ
ราคานี้
คันเดียว
สวยๆ
นะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีคันสอง นะครับมีแค่หนึ่งคันนี่แหละนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันยาวสี่เมตรกว้างสองเมตรยาวสี่เมตรสามสิบกว้างสองเมตรสิบด้วย
น่ะปูเหล็กเรียบร้อย
นะครับกระบะไม้คาโก้ปูเหล็กนะครับ ลองดูพี่ๆชอบก็ซื้อนะครับผม
ไงโทรมา
สนใจก็โทรอยากถามรายละเอียดโทรอยากดูรถก็บางบัวทองเติมออโต้คาร์สวัสดีครับ
ใช่ครับ ใช่ มาได้เลย สวัสดีครับ